สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ คือตรรกะปัญญาอ่อน กฎหมายมีไว้เพื่ออะไร ถ้าสสพรรคเพื่อไทยคิดไม่ได้ก็หมายถึงพวกไม่มีสมอง ความรับผิดชอบต่อสังคมคืออะไร ถ้าสสพรรคเพื่อไทยคิดไม่เป็นก็คือพวกหมาดำในฝูงแกะและหลุดอยู่นอกกรอบของสังคม ความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมคืออะไร ถ้าสสพรรคเพื่อไทยคิดไม่ออกก็เหมือนวัวควายที่เขาสนตะพายจมูกให้เขาจูงไปไหนก็ได้ไม่ต้องใช้ความคิด ถูกผิดคืออะไร ถ้าสสพรรคเพื่อไทยคิดไม่ออกก็คือต่อมสามัญสำนึกไม่มีในความเป็นมนุษย์ ประเด็นคือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนำโดยนายเอกนัฏพร้อมพันธ์พรรครวมไทยสร้างชาติ เขามีจิตสามัญสำนึกครบทั้ง4ข้อที่ได้กล่าวมา เขาจึงได้สั่งบทลงโทษแก่โรงงานน้ำตาลที่ได้กระทำผิดกฎหมายและปล่อยปละละเลย ส่งเสริมการรับซื้ออ้อยเผาของเกษตรกรทั้งที่รู้ว่ามันผิดกฎหมาย แต่สสพรรคเพื่อไทยในพื้นที่กลับมีความพยายามที่จะใช้กฎหมู่ไม่ยอมรับกฎหมายที่เป็นกฎหมายในการถูกนำมาใช้เพื่อประโยชน์ของคนหมู่มากในสังคม ใช้อิทธิพลของตนเองแค่เพียงรักษาฐานเสียงให้กับตนเอง ถึงขนาดโชว์โง่คิดจะนำมวลชนที่ขายอ้อยเผาผิดกฎหมายบุกเข้ากทมเพื่อสร้างปัญหาให้กับสังคมและเพื่อประจานนายหญิงของตนเองที่เป็นนายกรัฐมนตรี และพยายามใช้กลเล่ห์เหลี่ยมบีบบังคับให้รัฐมนตรีอุตสาหกรรมให้ถอนคำสั่งไม่ให้ลงโทษโรงงานน้ำตาลที่กระทำผิดกฎหมายให้ได้ตามใจตนเอง รีบพากันขนอ้อยเผาเข้ามาในกทมกันให้เยอะๆเลยครับ ถ้าหากวันหนึ่งรถบรรทุกอ้อยเผาจำนวนมากพวกนี้ ถูกสังคมที่เขาไม่พอใจ เกิดเขาเผารถอ้อยพวกนี้ทิ้งหมดคนที่เป็นสสแกนนำที่พารถอ้อยที่ทำผิดกฎหมายและพาพวกเขามาพบกับความหายนะแบบนี้ คุณจะรับผิดชอบกันไหวไหม และนายของคุณเขาจะช่วยคุณได้ไหม แทนที่จะเป็นตัวแทนจัดการกับโรงงานน้ำตาลที่กระทำผิดกฎหมายให้ออกมารับผิดชอบต่อการกระทำผิดในครั้งนี้ ด้วยการออกมารับผิดชอบต่อความเสียหายของเกษตรกรชาวไร่อ้อยเผาทั้งหมด ชำระเงินให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยให้ครบและเจ้าของกิจการโรงงานน้ำตาลต้องถูกดำเนินคดีอย่างหนักเพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างของโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศ ไม่ใช่ออกมาปกป้องคนที่ทำผิดกฎหมาย แล้วยังจะเกณฑ์รถบรรทุกอ้อยจำนวนมาก ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนในสังคมอีก ถ้ามีมันสมองและความคิดแค่หางอึ่งอยู่แบบนี้ อย่าทะลึ่งมาเป็นสสเลยครับ เพราะสังคมมันมีแต่จะวุ่นวายกันไม่จบสิ้น และอย่าคิดไปหาเรื่องใช้กฎหมู่ไปบีบคั้น และพยายามทำให้รัฐมนตรีอุตสาหกรรมต้องมาทำผิดกฎหมายตามพวกตนเองนะ เพราะเขาเป็นรัฐมนตรีที่กระทำถูกต้องแล้ว เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty.